สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ชาว Facebook ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดเครื่องเสียงรถยนต์ฟังในบ้าน ชุดนี้เป็นชุดสิบนิ้วเหล็กปั๊มนะครับ อ่าสิบนิ้วเหล็กปั๊มหนึ่งคู่นะครับตู้ sub ที่อยู่ข้างในดอก sub ที่อยู่ข้างในนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ ร้องคาราโอเกะได้ เชื่อมต่อบลูทูธระยะไกล อ่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรได้เลยนะครับ ชุดนี้ครับสีเหลืองดำลูกค้าสั่งสีนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ชุดนี้จะพิเศษหน่อยกว่าทุกๆชุดก็คือจะมีตัวนี้ให้ เนี่ยครับจะมีตัว รองดอกรองตู้ลำโพงให้ มีหูหิ้วให้ด้วยครับตรงนี้ หูหิ้วเวลายกจะได้ยกง่ายๆแล้วก็เก็บรายละเอียดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่าพลังเสียงเบสก็จะเป็น สิบห้า ดี ตัวนี้ขับ sub สิบนิ้วเหล็กปั๊มหนึ่งคู่นะครับ อยู่ตรงนี้มีหนึ่งคู่ เสียงกลางจะเป็นเฟสปลั๊ก อ่า หกจุดห้า นิ้วหนึ่งคู่ แล้วก็ อ่า หกจุดห้า นิ้วหมวกเคฟลาธรรมดา หนึ่งคู่นะครับแล้วก็จะมีเสียงแหลม จานสี่นิ้ว สี่ดอกนะครับ แอมขับเสียงกลางก็ จะเป็น เอ็ม ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ นะครับตัวนี้ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ตัวนี้นะครับ สองพันห้าร้อย วัตต์ รีแอมจะเป็นสองตัวครับ เหมือนเดิมครับ สวิตช์แบบนี้สีสวยเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ เหมือนเดิมครับเนี่ยครับสวิตช์อ่า preamp ตัวนี้จะเป็น pre ไมค์เสียบไมค์ได้สองตัวอันนี้เป็นเลเวลอันนี้เป็น Echo อันนี้เป็นปรับ ปรับเบสกลางแหลม อันนี้ volume รวม แล้วก็อ่า preamp อีกตัวปรับละเอียดตัวนี้ครับ นี่ฮะ ตัวนี้ปรับละเอียดหนึ่งตัว ครับมีวัดโวลต์ให้ด้วย รุ่นนี้พิเศษก็คือลูกค้าสั่ง ก็คือสั่งเป็น มีพัดลมระบายอากาศให้ด้วยสองตัวครับ นี่ฮะด้านหลังก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับ อันนี้ด้านข้าง แยกชิ้นได้เหมือนเดิมครับตัวนี้ เนี่ยครับด้านหลังก็คือ Speakon เสียบ Speakon ครับ เนี่ยครับ เสียบ Speakon ถอดออกได้ ถอดเก็บเข้าไปข้างในเนี่ยได้ครับ เนี่ยครับถอดเก็บเข้าไปข้างในเนี่ยได้เลยเนี่ยถอดเก็บเข้ามาข้างในเนี่ยเวลาเก็บ ก็คือตัวนี้จะเป็นขั้วต่อแบตเตอรี่ แบตเตอรี่รถยนต์ใช้ได้กับเครื่องเสียงรถ แล้วก็เครื่องเสียงบ้านอ่าใช้ได้กับ ไฟรถแล้วก็ไฟบ้านนะพูดผิด ถ้าใช้ไฟบ้านก็เสียบตัวนี้เลยครับ switching ตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยแอมป์ครับ อ่า ตัวนี้ก็ เวลาจะเข้ากับแบตเตอรี่รถยนต์ก็ถอดตัวนี้ออก ไปต่อเข้าขั้วแบตเตอรี่รถยนต์ได้เลยครับขั้วบวกขั้วลบ เนี่ยครับสะดวกสบายตัวนั้นก็จะเป็นขั้ว speakon เหมือนเดิม อ่ะ นะครับชุดนี้เป็นสิบนิ้วนะครับมีทั้งชุดสิบสองนิ้ว มีหมดเลยนะครับแยกชิ้นแบบนี้ครับ ยกตัวนี้ออกได้เลยครับเนี่ยยกตัวนี้ออกได้เลยยกออกแบบนี้ เวลาเก็บแยกชิ้นได้สองชิ้นแบบนี้ครับ นี่ฮะเห็นนะฮะ เก็บขึ้นรถสะดวกสบายยกง่ายๆครับน้ำหนักเบา โอเคนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาเลยครับ ที่ Facebook งมซาวคาออดิโอ YouTube ช่องบ่าวโทนทุ่งแกครับ หรือโทรศัพท์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก เก้า หก สามนะครับ อ่ะโอเค เนี่ยครับเป็นชุดสิบนิ้ว ชุดสิบนิ้วเหล็กหล่อ ก็ได้เหล็กปั๊มก็ได้ สั่งได้ครับสีสั่งได้ครับสีหนังสั่งได้ จะเอาสีไหนไอ้นี่เป็นเหลืองดำลูกค้าสั่งทำครับเป็นสีนี้ เหลืองดำ หรือจะเป็น แดงดำเนี่ยแดงดำก็คือรุ่นพี่ของเขาตัวนี้ครับ ตัวนี้แดงดำคือสิบสองนิ้วเหล็กหล่อตัวนี้รุ่นพี่รุ่นใหญ่รุ่นพี่ใหญ่ แบบนี้ก็ได้ นะครับมีหลายรุ่น แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับสั่งได้ สั่งได้สั่งได้ครับ จะเอาแบบไหนก็สั่งได้ โอเคนะครับครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดตามช่อง อ่า YouTube บ่าวโทนทุ่งแก Facebook งมซาวคาออดิโอนะครับ อ่างมซาวคาออดิโออำเภอเจริญศิลป์เยื้องๆปตทเจริญศิลป์นะครับ อ่าเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก เก้า หก สามครับขอบคุณครับ